สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับทุกคนผมบอกเลยว่าเป็นวิดีโอที่มือใหม่ หรือว่าผู้เริ่มต้นทุกคนนะครับที่กำลังอยากจะเริ่มเข้าสู่วงการการเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าการเขียนโปรแกรมนะครับควรฟังมากๆนะครับเพราะว่าในวิดีโอนี้เนี่ยเป็นคำแนะนำที่ผมอยากจะมาให้ทุกคนนะครับได้ฟังแล้วเชื่อว่าจะเป็นวิดีโอที่เหมาะกับผู้เริ่มต้นมากๆนะซึ่งในวิดีโอนี้นะครับผมจะรวบรวมคำถามต่างๆที่ผู้เริ่มต้นหรือว่ามือใหม่เนี่ยมีนะครับและจะตอบให้ในวิดีโอนี้นั่นเองนะครับรวมไปถึงผมเนี่ยจะมาพูดในส่วนของการเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมด้วยว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรก่อนนะครับผมเพราะว่าปัญหาหลักๆเลยนะของมือใหม่ก็คือไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับเดี๋ยวในวิดีโอนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาหาคำตอบในวิดีโอนี้แล้วก็จะมาคลายข้อสงสัยให้กับทุกคนด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนก็มาเข้าประเด็นกันเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามีหลายคนนะครับเยอะมากที่มาปรึกษาผมนะเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมนะครับ บางคนก็ทักมาในเพจนะครับทักมาใน IG หรือว่าก็มาพูดคุยเวลาที่ผมไลฟ์อะไรเงี้ยนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมก็มักจะแนะนำว่าเริ่มจากภาษาเลือกจากภาษาก่อนใช่ไหมครับก็อาจจะเป็น Python Java JavaScript อะไรเงี้ยนะครับผมมักจะแนะนำอย่างนี้เสมอจนกระทั่งผมมาคิดดูนะผมรู้สึกว่ามันเป็นการแนะนำที่มันตื้นเขินมากเกินไปนะเรื่องของภาษานะครับก็เลยวันนี้อยากจะมาทำวิดีโอนะครับแบบเจาะลึกเลยนะว่าคนที่กำลังอยากจะเริ่มต้นเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงไม่รู้ว่าจะเรียนรู้เรื่องอะไรก่อนเนี่ยมันควรจะเริ่มยังไงนะครับผมเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ผมมักจะเห็นในผู้เริ่มต้นทุกคนที่อยากจะเริ่มต้นอาชีพการเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าอยากจะเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยอยากเป็นโปรแกรมเมอร์อยากเป็น developer นะครับแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าคนที่เป็นมือใหม่แล้วแบบไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเนี่ยนะครับก็จะมีความรู้สึกว่ากลัวนะฮะกลัวว่าเฮ้ยเราจะเลือกภาษา programming ภาษาอะไรดีนะครับเลือกภาษานี้มันถูกไหมอะไรไหมเงี้ยนะครับหรือจะทำยังไงดีไปยังไงดีเส้นทางมันไปยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็แน่นอนครับว่าตรงเนี้ยเป็นปัญหาที่ผมเจอนะครับผมเลยอยากจะให้คำแนะนำทุกคนอย่างนี้นะครับก็คือการเลือกภาษา programming นะครับหรือว่าภาษาการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษา Python เป็น Java เป็น JavaScript อะไรเงี้ยนะครับคือจริงๆเนี่ยมันไม่สำคัญนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับอ้าวแล้วสิ่งสำคัญมากกว่าภาษา programming เนี่ยคืออะไรนะครับซึ่งสิ่งสำคัญตรงนี้นั่นก็คือพื้นฐานนั่นเองนะครับทุกคนจะต้องเข้าใจพื้นฐานนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาไล่นะครับทีละตัวเลยว่ามีพื้นฐานอะไรบ้างที่ทุกคนเนี่ยควรที่จะไปทำความเข้าใจแล้วก็ไปเรียนรู้นะครับผมทีนี้ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของ fundamentals หรือว่าพื้นฐานเนี่ยผมจะต้องพูดให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ก่อนก็คือ ในส่วนของภาษา programming เนี่ยนะครับ มันจะแตกต่างกันที่ syntax และก็ grammar นะ เพราะว่าในภาษาแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีลักษณะ syntax ก็คือตัวโค้ดอะไรเงี้ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนั้นแน่นอนว่าเราจะต้องไปศึกษาว่าแต่ละภาษาเนี่ยมันมีsyntax อะไรยังไงนะครับ ก็ไปเรียนรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ทีเนี้ยในส่วนของพื้นฐานหรือว่า fundamentals for programming language เนี่ยนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยตามนี้เลยนะครับ นั่นก็คือจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวแปร การสร้างฟังก์ชัน การเรียกฟังก์ชัน ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ array ว่ามันคืออะไรนะครับ การใช้งาน array ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ทำความเข้าใจเรื่องของ if else นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของเงื่อนไขหรือว่า condition นะครับ ทำความเข้าใจเรื่องของการเรียก API แล้วก็มันจะมีเรื่องอื่นๆอีกนะครับที่ทุกคนเนี่ยจะต้องไปทำความเข้าใจนะครับ ก็อย่างเช่นเรื่องของ scope เรื่องของ string เรื่องของ array manipulation นะครับ ตรงนี้แปลง่ายๆก็คือจะเป็นเรื่องของการทำงานกับ array นะครับ การจัดการกับ array เวลาที่เราต้องการที่จะเพิ่มข้อมูลเข้าไปใน array loop array ลบข้อมูลใน array เรียงลำดับ array อะไรเงี้ย sort array อะไรเงี้ย ก็ต้องไปทำความเข้าใจว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างที่เอาไว้ใช้ทำงานกับ array นะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องของโครงสร้างข้อมูลหรือว่า data structures นะครับผม ก็เนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนจดนะ ในทุกภาษา programming เนี่ยมันจะมีพื้นฐานตรงเนี้ยในภาษานั้นๆเลยนะครับ ก็ตรงนี้แนะนำให้ทุกคนจดนะครับ ใครจำไม่ได้จำไม่ทันก็กรอกลับไปดูนะครับผม แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับในภาษาแต่ละตัวเนี่ยนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันนะ วิธีการที่เราจะเขียนโค้ดนะครับ แต่พื้นฐานก็เหมือนกันนะ เนี่ยเรื่องที่ผมพูดมาการสร้างตัวแปร สร้างฟังก์ชัน เรียกฟังก์ชัน การใช้งาน array เงื่อนไข การเรียก API อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีพื้นฐานอะไรเงี้ยเหมือนกัน แต่ว่าในแต่ละภาษา syntax จะต่างกันนะครับ grammar อะไรเงี้ยจะต่างกัน ก็ตรงเนี้ยจะต้องไปทำความเข้าใจในภาษานั้นๆนะฮะ โอเค ก็อันนี้นะครับจะเป็นพื้นฐานที่อยากจะบอกทุกคนนะว่าให้เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ภาษาเนี่ยจริงๆ ทุกคนจะเลือกภาษาอะไรก็ได้นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะส่วนตัวผมเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เป็น JavaScript เพราะว่าอะไร เพราะว่า JavaScript เนี่ยทุกคนสามารถที่จะเริ่มต้นแบบใช้ในเบราว์เซอร์ของทุกคนได้เลย แล้วมันเริ่มต้นได้ง่ายมากนะครับ เราสามารถใช้มันร่วมกับ HTML CSS อะไรเงี้ยได้ แล้วก็เราสามารถที่จะเขียนแล้วเห็นผลลัพธ์มันทันทีนะครับ ก็แนะนำว่าใครที่อยากจะเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเริ่มต้นจาก JavaScript ก็ได้ แต่จริงๆเนี่ยจะอะไรก็ได้ครับไม่สำคัญนะเท่ากับพื้นฐานที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าในแต่ละภาษามันก็จะมีพื้นฐานตรงนี้ที่ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนไปศึกษาตรงนั้นนะครับ ภาษา programming อะไรก็ได้ที่ทุกคนสนใจหรือว่าเป็นภาษาที่ทุกคนรู้สึกว่าเราอยากจะใช้เพื่อที่ไปสมัครงานอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะเริ่มต้นจาก Python Java อะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ โอเคนะครับ ถัดจากเรื่องของพื้นฐานตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการเลือกภาษานะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นคำถามและที่ผมเนี่ยมักจะเห็นนะครับน้องๆ หรือว่าเป็นมือใหม่หลายๆ คนนะครับ ผู้เริ่มต้นหลายๆ คนเนี่ยมักจะสงสัยกันนะครับว่าในการที่เราจะเป็นdeveloper มือใหม่เนี่ยนะครับเราควรที่จะเรียนรู้ภาษาการเขียนโปรแกรมก่อน หรือว่าเราเนี่ยไป ใช้แบบพวก framework อะไรเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกว่ามันก็มีหลายคนนะครับที่แบบว่าเริ่มต้นโดยการไปใช้ framework เลยก่อนที่จะเรียนรู้พื้นฐานให้มันแน่นอะไรเงี้ยนะครับจริงๆตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นไรนะไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะครับแต่ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าสำหรับตัวผมนะผมเนี่ยจะไม่ได้ทำอย่างนั้นนะผมเนี่ยจะเริ่มจากพื้นฐานก่อนนะครับผมเพราะว่าไอ้ framework ทุกตัวเนี่ยมันก็จะมาจากพื้นฐานตรงนี้นั่นเองนะครับก็คือมันจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าทุกคนไม่มีพื้นฐานเวลาทุกคนไปเจอปัญหาไปเจอ syntax function อะไรเงี้ยแล้วบางทีเราไม่รู้ว่าเอ้ยมันเป็นของ framework หรือว่าเป็นของภาษานะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ความแตกต่างว่าตรงเนี้ยเป็นของ framework ที่เขาเนี่ยสร้างขึ้นมานะครับพวกฟังก์ชันอะไรเงี้ยหรือว่าไอ้ฟังก์ชันพวกนั้นเนี่ยเป็นของภาษาในภาษา programming ที่เราใช้อยู่นะครับก็แนะนำว่าควรที่จะมีพื้นฐานก่อนนะครับเพราะถ้าเรามีพื้นฐานแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากในการที่เราจะเรียนรู้ต่อยอดไปแบบเป็น framework อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเรามีพื้นฐานแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นคำถามแรกนะครับทุกคนนั่นก็คือการเลือกภาษานะครับว่าเราควรเลือกภาษาก่อนที่จะไป ใช้ framework ดีไหมอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าเราควรที่จะมีพื้นฐานในภาษานั้นก่อนที่เราเนี่ยจะไปใช้ framework นั่นเองนะครับเพื่อความเข้าใจแล้วก็เราจะได้ไม่สับสนนั่นเองนะครับโอเคทีนี้มาดูคำถามต่อไปนะครับทุกคนนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับยังไม่มีตำแหน่งในการเป็นนักพัฒนานะครับอย่างเช่นยังไม่ได้ไปทำงานในบริษัทอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นน้องๆที่กำลังเรียนอยู่อะไรเงี้ยนะครับพูดง่ายๆว่ายังไม่มีประสบการณ์การทำงานจริงๆในบริษัทอะไรเงี้ยหลายคนเนี่ยมักจะสงสัยแล้วก็มีคำถามนี้ก็คือจะทำยังไงให้เรามีประสบการณ์หรือว่าเพิ่มพูนประสบการณ์ก่อนที่เราจะไปทำงานจริงๆนะครับแน่นอนว่าตรงนี้ก็แนะนำทุกคนเหมือนกันว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยนะครับอยากจะมีประสบการณ์ก่อนที่ทุกคนจะไปสมัครงานหรืออะไรก็ตามเพื่อที่มันจะสร้างความมั่นใจให้เรานะครับเราจะต้องมีประสบการณ์ก่อนสักหน่อยก็ยังดีนะครับก่อนที่เราจะไปทำงานนะฮะโอเคก็ตรงนี้ผมอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะมีประสบการณ์ก่อนที่เราจะไปทำงานจริงได้นะโดยการที่เราเนี่ยลองไปดูในส่วนของพวก Open Source ต่างๆนะครับหรือว่าไปฝึกฝนจากโค้ดต่างๆที่แบบมันมีโปรเจกต์ที่คนเขาทำไว้แล้วอะไรเงี้ยให้เราได้ศึกษาอะไรได้นะครับก็ตรงนี้แนะนำเลยว่าอาจจะเรียนรู้จากโปรเจกต์จริงๆที่เราสนใจนะครับเราอยากทำระบบอะไรทำโปรเจกต์อะไรก็จริงๆทุกวันนี้มันมีข้อมูลเยอะมากมันมี GitHub มีอะไรเงี้ยให้เราสามารถเข้าไปดูโค้ดไปดูโปรเจกต์ได้นะครับเป็น Open Source เลยที่เราสามารถใช้ได้ก็คือตรงนี้แนะนำเลยว่าเรียนรู้ตามโปรเจกต์จริงๆก็ได้หรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า project based learning นะครับก็คือเรียนรู้จากโปรเจกต์จริงๆนะครับผมตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้นแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นคำแนะนำแรกก็คือแบบไปดูตามพวก Open Source ตาม GitHub อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ฝึกตามโปรเจกต์นั้นๆนะฮะส่วนคำแนะนำที่2เนี่ยก็คือทุกคนอาจจะเริ่มเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวที่เรารู้สึกว่าเราสนใจก็ได้นะครับเป็นเขาเรียกว่าpersonal passion project อะไรเงี้ย พูดง่ายๆก็คือจะเป็นโปรเจกต์เป็นระบบอะไรก็ตามอ่ะที่ทุกคนอยากทำบางคนเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่แบบสนใจในเรื่องของการขายของอะไรเงี้ยก็อาจจะลองทำระบบเกี่ยวกับเป็นร้านค้าเล็กๆอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับเอาไว้ใช้งานเองอะไรเงี้ยคือจะเป็นระบบอะไรก็ได้ที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเราอยากทำเพื่อพัฒนา skill ตรงนี้นะครับก็ไม่ fix ว่าจะเป็นอะไร บางคนอาจจะทำเป็นเว็บไซต์เล็กๆก็ได้ หรือเป็น personal site เอาไว้แบบว่าเพิ่มข้อมูลของเรานะครับแก้ไขข้อมูลเป็น portfolio ของเราอะไรเงี้ยก็ได้หมดนะครับแล้วแต่เลยว่าเราสนใจอะไรนะครับก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์ในการเขียนโปรแกรมได้เช่นกันนะครับก็ตรงนี้แนะนำเลยว่าใครอยากมีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเนี่ยก็ต้องฝึกจากโปรเจกต์จริงๆ หรือว่าฝึกสร้างจากโปรเจกต์จริงๆนะครับแน่นอนว่าการเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปดูตัวอย่างตาม tutorial อะไรเงี้ยแต่หลังจากดูเสร็จเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะฮะมาลองทำเองมาลองแบบฝึกฝนมาลองเจอปัญหาเจอความผิดพลาดดู และลองแก้ดู มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเอง แล้วก็มีประสบการณ์การเขียนโปรแกรมนะครับได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะถัดจากเรื่องของการเพิ่มประสบการณ์นะครับก่อนที่เราจะไปทำงานจริงๆใช่ไหมนะครับส่วนต่อไปก็คือเรื่องของผลงานนะครับอันนี้ก็คือหลายคนเนี่ยถามมาเยอะเช่นกัน ว่าผมอยากเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับผมเนี่ยควรจะมีอะไรเป็นโปรเจกต์หรือว่าเป็นผลงานอะไรใน portfolio ของผมดีอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นคำถามที่ถูกถามมาเยอะเหมือนกันนะครับผมเห็นเยอะมากนะฮะจริงๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่นะครับเป็นเรื่องที่โอเคไม่ได้เป็นอะไรถ้าเกิดว่า portfolio ของทุกคนเนี่ยมัน simple ก็คือมันไม่ได้มีแบบโปรเจกต์อะไรที่มันดู อลังการอะไรเงี้ยอาจจะเป็นโปรเจกต์เล็กๆที่เราฝึกนะครับเอาไว้ฝึกเขียนโค้ดเขียนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ควรมีนะแน่นอนว่าเราจะเป็นโปรแกรมเมอร์เราควรที่จะมีแบบเป็นผลงานเล็กๆน้อยๆที่เราเคยทำมาเราเคยเรียนรู้มาเอาไว้ใน GitHub GitLab อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าอาจจะเป็น Bitbucket อะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะให้recruiter นะครับหรือว่าคนที่เขาจะสัมภาษณ์งานเราเนี่ยนะครับผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาได้เห็นว่าเราเนี่ยมีโปรเจกต์ที่เราเคยทำมาอะไรเงี้ยมีประสบการณ์การเขียนโปรแกรมมาดีกว่าแบบว่า GitHub ของเราเนี่ยมันว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยนะคือจริงๆโปรเจกต์เนี่ยมันมีเยอะมากที่ทุกคนสามารถที่จะฝึกทำตามและลองเอาไปประยุกต์ไปปรับใช้แล้วก็เก็บไว้ใน GitHub นะครับตรงเนี้ยแนะนำเลยว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะครับทำแล้วก็อัปโหลดใส่ GitHub ไว้นะครับเพราะว่ามันจะแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยมีความชอบมีความแบบว่าสนใจในการเขียนโปรแกรมมีทักษะในเรื่องของ problem solving skills นะครับก็คือแบบมีทักษะการแก้ปัญหาอะไรเงี้ยก็คือโค้ดตรงเนี้ยใน GitHub สำคัญมากนะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็ตามถ้าเกิดเราไปเรียนรู้อะไรมาควรที่จะเก็บไว้นะครับก็เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกเลยว่าเรามีความสนใจจริงๆนะครับจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็ได้นะอันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เราไปดูtutorial คนอื่นมานะครับหรือจะเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวเป็นโปรเจกต์ที่เราสนใจอะไรก็ได้อะนะครับที่มันทำให้เราแบบได้ฝึกฝนอะไรเงี้ยก็เก็บไว้เลยนะครับใน GitHub GitLab หรือว่า Bitbucket ก็ได้โอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับทุกคนทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือความกลัวในการเป็นมือใหม่นะครับหลายคนเนี่ยมักจะมีความกลัวตรงนี้อยู่ว่าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเป็นมือใหม่อยู่ตลอดเลยนะครับรู้สึกว่า ไม่มีการพัฒนาอะไรสักทีอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกที่แบบรู้สึกกับตัวเองตลอดนะครับแล้วก็มักจะสงสัยว่าผมจะก้าวข้ามมันยังไงอะไรเงี้ยความกลัวที่แบบว่ากลัวไม่เก่งกลัวแบบไม่เก่งเท่าคนอื่นกลัวตามคนอื่นไม่ทันอะไรเงี้ยคือจริงๆตรงนี้ผมก็อยากจะบอกทุกคนนะว่าไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ต้องเครียดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าทุกคนเนี่ยเคยมีความรู้สึกอย่างนี้กันหมดนะครับแน่นอนว่าก่อนที่เราจะเก่งเนี่ยเราก็ต้องแบบเข้าแถวนะครับเป็นคนที่อ่อนมาก่อนใช่ไหมนะครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับคือผมเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนเครียดเกินไปคือไม่อยากให้คิดมากว่าเราเก่งไม่เท่าคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยคือจริงๆเนี่ยให้ทุกคนฝึกฝนอยู่สม่ำเสมอนะครับเดี๋ยวเราจะรู้สึกเองว่าไอสิ่งที่เราเนี่ยไม่เคยทำได้นะครับถ้าเรามีการฝึกฝนสม่ำเสมอเนี่ยยังไงเราก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็เราจะรู้สึกว่าในเรื่องนั้นน่ะที่เราไม่เคยเข้าใจเลยแต่เราแบบเอาเวลามาฝึกเราสามารถเข้าใจได้อันนั้นน่ะคือแสดงว่าทุกคนมีการพัฒนาแล้วนะครับแต่คือไม่อยากให้คิดว่าเราแบบตามคนอื่นไม่ทันหรือเก่งไม่เท่าคนอื่นอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยอยากแนะนำว่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะครับมันไม่มีประโยชน์เอาเวลาเนี่ยมาฝึกฝนตัวเองนะครับพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับคือมันไม่เป็นอะไรมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดว่าที่เราจะรู้สึกว่าเราไม่เก่งหรือว่าเป็น beginner เป็นผู้เริ่มต้นอะไรเงี้ยนะครับทุกคนจะรู้อะไรอยู่ตรงเนี้ยก็แน่นอนว่าเอามันมาใช้แสดงให้เห็นว่าเรามีความรู้ตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามศึกษาหาความรู้ต่อไปนะครับตรงเนี้ยบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนยอมรับนะครับว่าเราไม่รู้ยอมรับไปเลยว่าเราเนี่ยยังไม่รู้หรอกตอนนี้หรือว่าเรายังไม่เก่งแต่เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นะครับซึ่งตรงเนี้ยในโลกของการเขียนโปรแกรมเนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่มีทางที่เราเนี่ยจะสามารถรู้ทุกเรื่องนะครับดังนั้นไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดมากว่าเฮ้ยเรายังไม่รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับเราอยากรู้เรื่องอะไรก็แค่ไปศึกษาเรื่องนั้นก็พอนะครับเราค่อยๆเก็บสะสมความรู้ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้รู้น้อยไม่เป็นไรขออย่างเดียวว่าอย่าหยุดหาความรู้นะครับค่อยๆศึกษาค่อยๆพัฒนากันไปนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะฮะโอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าคนที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วมีความสนใจอยากจะลองเปลี่ยนอาชีพมาเป็น developer เป็นโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยนะครับก็คิดว่าคำแนะนำในวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนแล้วก็ช่วยเหลือทุกคนได้นะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ